อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Business First นะครับวันนี้ด้วยความที่เป็นคนชอบเมนูอาหารข้าวมันไก่นะครับจึงอยากจะพาคุณผู้ชมทุกคนครับมาทานข้าวมันไก่กันผมอยู่คูขวามินบุรีครับตรงข้ามมัดกัดมินบุรีนั่นเองนะฮะและตรงข้ามมัดกัดมินบุรีเนี่ยมีร้านอาหารร้านหนึ่งเป็นร้านข้าวมันไก่ครับเขามีชื่อว่าร้านข้าวมันไก่สูตรเบตงครับใช้คำว่าเซี๊ยะข้าวมันไก่สูตรเบตงอยู่ตรงซอยราชอุทิศ 25/5 นะครับรสชาติข้าวมันไก่ของเขาเนี่ย มันจะเบตงไหมมันจะอร่อยยังไงแบบไหนผมอยากจะพาคุณผู้ชมไปกินพร้อมๆกันกับผมเลยตามมาเลยครับนี่เลยร้านนี้เลยฮะข้าวมันไก่สูตรเบตง แค่ดูป้ายร้านก็น่ากินแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปนั่งข้างในกันครับมีเมนูอะไรบ้างแล้วมีอาหารที่เรียกว่าข้าวมันไก่เนี่ยเด็ดยังไงบ้างตามมาเลยฮะ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมมานั่งอยู่ในร้านเขาแล้วนะครับแล้วก็มันมีเมนูนะฮะ ที่ให้ดูสำหรับคนที่มาสั่งอาหารในที่นี้มันก็จะมีข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่ผสมนะครับแล้วก็มีไก่สับที่เป็นจานอาหารจานเดียวก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีจุดเด่นๆของเขานะฮะน้ำราดไก่สูตรเบตงบวกกระเทียมเจียวนะครับแล้วก็ของกินเล่นอื่นๆของกินเล่นเขาก็จะมีซาลาเปานะครับแล้วก็ขนมจีบเกี๊ยวซ่าหอยจ้อซาโมซาแล้วก็พุดดิ้งมะพร้าวอ่อนเดี๋ยวผมจะลองสั่งข้าวมันไก่เราจะมาทานแล้วมันอร่อยหรือรสชาติมันเป็นยังไงรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมสั่งเมนูก่อน อันนี้ฮะอันนี้เป็นสูตรเด็ดของเขากระเทียมเจียวเนี่ยครับกระเทียมเจียว แล้วก็น้ำราดไก่สูตรเบตงวันนี้เราจะลองมากินกันว่าข้าวมันไก่หน้าตาสวยๆแบบนี้เนี่ยรสชาติมันจะเด็ดขนาดไหนจุดเด่นของข้าวมันไก่ทั่วไปอันดับแรกเลยเนี่ยเราจะ test เนี่ยมันต้อง test ที่ข้าวก่อน ว่าตัวข้าวของข้าวมันเนี่ยนะครับ มันแห้งไปไหมหรือว่ามันแฉะไปไหมข้าวเรียงเป็นเม็ดสวยไหม อันนี้ผมให้ผ่านนะ ตัวข้าวเรียงเป็นเม็ดนะครับรสชาตินะครับบิสมิลลาห์1 2 3คุณผู้ชมมันไม่ได้ร่วน ต่างจากข้าวบาสมาตี อร่อยมากอีกส่วนหนึ่งที่จะลองก็คือน้ำราดไก่ น้ำนะคุณผู้ชมนะ กลิ่นของน้ำนะครับ มันเหมือนเป็นแบบซีอิ๊ว จีนๆนิดนึง ตามสไตล์เบตงนะฮะไก่ที่นี่ปกติแล้วนะครับ ทั่วไปไก่ที่ร้านข้าวมันไก่ทั่วไปถ้าแบบข้าวมันไก่ราคาไม่แพงมากเนี่ยนะครับเขาก็จะหั่นไก่ให้บางแล้วตบแล้วค่อยหั่น แต่ทีนี้เนี่ยไม่ได้ไก่ตบฮะไก่เนื้อใหญ่ๆทั้งชิ้นเลย จานละ50 บาทจะบอกนิดนึงผมแอบไปถามเจ้าของร้านมาแล้วร้านนี้เขาชื่อร้านเซียใช่ไหมเขาบอกว่าทำไมต้องเป็นร้านเซีย
ครับ
คุณทริปรู้ไหมคำตอบคืออะไร
เซียเป็นภาษาจีนมาก
ใช่ฮะมันเป็นภาษาจีนไงแต่ตอนนี้เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะคือเขาไม่ได้เป็นคนจีนนะเป็นคนหนองจอกนี่แหละแต่ชื่อซัมเซียฮะ
ครับ
ก็เลยมาปรับคำซัมเซียให้เป็นเซีย
เซีย
ให้มันแบบจีนๆนิดนึง อ่ะบิสมิลลาห์ครับ อันนี้เป็นสูตรของเขาเลยนะฮะ
น้ำจิ้มเนี่ยอย่างที่บอกก็คือ รสชาติ มันจะเข้มข้น
แล้วมันจะแบบ
ขิงเป็นขิงอ่ะ
มันมีขิงมีกระเทียม
ขิงเนี่ยเขาจะไม่ได้สับแบบละเอียดละเอียด
เพื่อให้มันแบบได้กัดขิงบ้าง
ได้กับ
อันนี้มันเป็นเอ็กซ์ต้านะต้องสั่งเพิ่มข้าวมันไก่ทุกร้าน ต้องทำคะแนนให้ดีคือซุปฮะ
ครับ
เวลาเรากินข้าวมันไก่ไปมันอร่อย ซุปจะเป็นตัวเบรก
ตัวเบรก
ทำความรู้สึกที่มันพุ่งพล่านหลังจากกินข้าวมันไก่เนี่ยให้มันสงบลงด้วยน้ำซุปเดี๋ยวเรามาลองดูน้ำซุปกัน ใช้ได้ครับเบาๆ คุณผู้ชมฮะร้านนี้อยู่คูขวานะ มินบุรี สังเกตง่ายๆตรงข้ามร้านคือมันกันมินบุรีโดมเขียวๆถ้าเห็นโดมเขียวเมื่อไหร่มองตรงข้ามเลยครับร้านเซียข้าวมันไก่อยู่ตรงนี้ ถ้าอยากจะมาเขาเปิด 11 โมงนะเปิดทุกวันแล้วมีเมนูอื่นๆด้วยเดี๋ยวคงจะลองหลายๆเมนูนะครับ ส่วนใครอยากติดตามมาซื้อมาหาก็บอกว่ารับชมจากรายการ Business First นะครับ ก็จะได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมันมีเมนูอาหารว่างอื่นด้วยเอาอะไรดีทริป
ของทานเล่นนะครับก็จะมี ขนมจีบนะครับให้มา7ลูกนะครับ7ลูก50 บาท
ขนมจีบกับเกี๊ยวซ่านะครับ
ครับผม
มาตามมาเลย คุณผู้ชมระหว่างเรารอเกี๊ยวนะขอมาคุยกับตัว คนที่เขาทำอาหารนิดนึงทำอะไรกุ้มครับ
วะอะลัยกุมุสสลามครับบาง
ถามนิดนึงฮะร้านนี้มันที่มาที่ไปมันยังไงนะฮะ
ที่มา
ทำไมชื่อเสียครับ
ชื่อน้าสาวครับชื่ออาซียะเอามาเล่น
อาซียะ
ใช่ครับ
แล้วทำไมเป็นเสียฮะ
เอามาเล่นคำเป็นเซียใช่
เอามาเล่นคามเป็นเสียอ่ะแล้วไปรู้วิธีการทำข้าวมันไก่มาจากไหนฮะปกติทำร้านอาหารมาป่ะ
ทำน้าเขาเปิดร้านนิยมเส้นอยู่หนองจอกร้านก๋วยเตี๋ยว
นิยมเส้น
หนองจอกครับ
อ๋อ
แล้วก็สูตรนี้เขาไปเอามาจากบ้านแฟนเขาที่ใต้
น้ำจิ้มอร่อยมากเลยสูตรนี้ก็ค่อยๆปรับไป
ใช่ครับน้ำจิ้มมาปรับเองครับ
เรื่อยๆ นี่คุณผู้ชมเราได้แล้วนะนี่เกี๊ยวซาอูดูน่ากินมาก มาแล้วฮะคุณผู้ชม เกี๊ยวซ่า เคยกินแล้วแบบรสชาติมัน ไม่ถูกปาก ด้วยน้ำจิ้มนะแต่ร้านนี้น่าจะอร่อยจากกลิ่นน้ำจิ้ม
ครับ
บิสมิลลาห์ เฮ้ยอร่อยอ่ะอร่อยมาก
อันนี้ก็คือ
ขนมจีบ
ขนมจีบนะครับ
ขนมจีบนี่มันแล้วแต่ทัศนะเลยฮะ
ใช่
ว่าบางคนก็ชอบแบบนั้นแบบนี้
จีบที่ดีควรจะเป็นแบบฉ่ำๆหน่อยนะ
มันต้องฉ่ำ
ใช่มันควรจะแบบ
เขาเรียกจุยซี่จุยซี่หน่อยใช่ไหมฮะนี่ฮะ ฉ่ำๆเลยเนี่ยแนะนำมาคุณผู้ชมถ้าใครอยู่แถวนี้นะต้องมา ผมว่านะยังไงควรปักหมุดเป็นร้านที่เราชื่นชอบนะครับและนี่คือ Business First ครับขออนุญาตจบรายการแต่ผมขอกินให้หมดก่อนนะครับแล้วใครจะมาเนี่ยดันด้านล่างเลยช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์ทั้งหมดนะครับก็โทรศัพท์มาสอบถามเขาเปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับโอเคขออนุญาตกินนะครับสลามอะลัยกุมครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับพาคุณผู้ชมมาที่หนองจอกคูซ้ายนะครับเป็นสถานที่ที่มีร้านอาหารเยอะมากครับเราเคยมาทำรายการกับร้านนี้แล้วหนึ่งครั้งนะครับแต่ที่สาขาเก่าของเขานั่นคือร้านโรงเนื้อมิตรไมตรีวันนี้ครับเรามาที่นี่ครับโรงเนื้อมิตรไมตรีที่ใหม่และเขามีทีเด็ดของเมนูที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมจริงๆครับนั่นคือก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่มันจะบุฟเฟ่มันจะยังไงล่ะฮะก๋วยเตี๋ยวเราเคยแต่กินเนื้อกระทะเคยกินกุ้งกระทะเคยกินไก่กระทะตามผมมาเลยคุณผู้ชมว่าข้างในก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่เขาเป็นยังไงเชิญมาเลยครับ นี่ฮะคุณผู้ชม เราจะมีก๋วยเตี๋ยวแบบนี้จริงๆแล้วเขาก็จะมีคนทำให้นะฮะแล้วก็เราก็จะเลือกได้เลยครับว่าเราจะเอาเส้นไหนจะเอาเส้นหมี่เส้นบะหมี่เส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นหมี่หยกได้หมดเลย ถ้าชอบจะทำเองก็ทำเองได้นะฮะหรือว่าจะไม่ทำเองเนี่ยก็ให้เขาทำให้ก็ได้ปกติเขาก็จะมีคนทำให้ เส้นลวกไม่ต้องเยอะนะฮะ มันพอที่จะได้อยู่แล้วนี่ เสร็จแล้วหนึ่งนะครับตรงนี้นะฮะเขาก็จะมีตัวเครื่องให้ทั้งหมดเลยหยิบได้ไม่อั้นหยิบได้ไม่อั้นแล้วแต่เราจะหยิบอย่างละหน่อยฮะเพื่อมันมาชิมกันดูไก่กรอบนะฮะเต้าหู้ปลาปลาหมึก กรอบแมงกะพรุนสาหร่ายนะฮะอันนี้เห็ดหูหนูขาวลูกชิ้นเนื้อเครื่องในฮะผ้าคีริ้ว นะครับกระด้งกระด้งเขาเรียกกระด้งนะฮะม้ามฮะ ม้ามเห็นเลยปกติเป็นคนชอบกินม้ามมากกินเยอะแค่ไหนเนี่ยก็ได้นี่ฮะชิ้นเบ้อเร่อเลย เนื้อเปื่อยนะฮะเนื้อสไลด์เนื้อสไลด์อันนี้แล้วแต่คนชอบนะฮะบางคนเขาจะเอาวางแบบนี้ก่อนแล้วก็เอาน้ำเดือดๆเนี่ยตักไป ราดไปตรงเนื้อเนี่ยครับเนื้อมันก็จะสุกเอง เห็นไหมคุณผู้ชมใครชอบน้ำเยอะน้ำน้อยจะตักเองก็ได้นะฮะหรือจะให้เขาตักให้ก็ได้ เสร็จแล้วนะครับก็ไปปรุงเครื่องปรุงนะฮะอันนี้แล้วแต่เราสะดวกคำว่าบุฟเฟ่ต์เนี่ยคือมันตักกี่รอบก็ได้จะ1รอบอิ่มก็ได้นะฮะหรือว่าจะมาแถมอีกก็ได้ที่นี่เขาก็มีน้ำให้ด้วยนะฮะน้ำเนี่ยก็เป็นน้ำบุฟเฟ่ต์อยู่ในราคา149 บาท149 บาทเป็นน้ำบุฟเฟ่ต์น้ำนี่ก็แล้วแต่นะฮะมีน้ำแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่องุ่นเสาวรสแล้วก็จะมีของหวานให้ด้วยนะฮะของหวานก็จะเป็นเฉาก๊วยครับหยิบได้เลยฮะเป็นบุฟเฟ่ต์ เปิด 10 โมงเช้าถึงบ่าย 3เฉพาะบุฟเฟ่ต์นะครับ à la carte ก็สำหรับพวกอาหารตามสั่งทั่วไปอาหารที่เป็นสเต็กหรือว่าเนื้อเนี่ยอันนี้แยกต่างหากแต่ละจาน ปิด 2 ทุ่ม ไปทานกันครับคุณผู้ชม นี่ ตามมาเลย เดี๋ยวผมจะลองนั่งทานดูนะฮะว่ารสชาติเนี่ย มันเด็ดขนาดไหนแล้วเดี๋ยวคงต้องไปแถมคุณผู้ชมฮะไหนๆมันก็เป็นบุฟเฟ่ต์แล้วเราตักมาน้อยๆแล้วกินบ่อยๆนะฮะแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมชอบแบบไหนอ่ะเรามาทานกันเลยครับโอ้โหน่าทานจริงคุณผู้ชมอ่ะคำแรกที่จะลองนะครับบิสมิลลาห์ หมึกชิ้นใหญ่ๆเลยบิสมิลลาห์ อร่อยมาก ทำก๋วยเตี๋ยวแห้งก็ได้ ถ้าไม่สะดวกทำบอกกับพี่ๆที่เขาอยู่ที่เคาน์เตอร์ได้เลยครับว่าจะเอาอันนั้นใส่อันนั้นใส่นี้เขาตักให้เสร็จแล้วไปแถมเสร็จแล้วไปแถมมันก็ได้1คน149 บาทเปิด 10 โมงถึงบ่าย 3ต้องมาลองกัน แต่ผมทานแล้วเนี่ยผมอยากคุยกับเจ้าของร้านแล้วคุณผู้ชม อยากจะคุยกับเขาว่าทำไมถึงเปิดก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์ แล้ววิธีการเปิดก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์มันบริหารจัดการสต็อกยังไง มันช่วยทำให้คนเนี่ย มากินอาหารแล้วมีความสุขมากขึ้นไหมหรือเขามีอะไรนอกเหนือจากก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์ไหมเราคงต้องไปคุยกับเขาครับบังฮาลีมเจ้าของร้านครับ อ่ะคุณผู้ชมครับผมนั่งอยู่กับคุณอับดุลฮาลีมนะครับสลามอะลัยกุมครับ
ครับผมครับผม
คิดยังไงไปยังไงถึงได้มีเมนูก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์เล่าที่มาที่ไปให้ฟังหน่อยฮะ
ที่ไปที่มาคือในยุคนี้เลยนะฮะคุณฮัมซะคือเรื่องของการทุกๆอย่างเนี่ยมันต้องมีการปรับเปลี่ยน
อืม
เพื่อให้มันเหมาะให้มันเข้ากับเทรนด์หรือเข้ากับยุคสมัยตอนนี้ครับ
อืมอืม ครับ
ซึ่งตอนนี้บุฟเฟ่ต์เนี่ยมันมาแรงมาก
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่ต์เนี่ยถ้าเราไปตรงไหนก็จะเจอเนื้อกระทะ
ไก่กระทะกุ้งกระทะ
ไก่กระทะกุ้งกระทะหมดทุกที่เลย
อ่า อ่า
ครับช่วงแรกเนี่ยเราเปิดเป็น à la carte ตามสั่ ง
à la carte คืออะไรฮะ
à la carte คือเมนูตามสั่งเมนูที่อยาก
ก็คือ ราคาต่อจาน
ต่อจานต่อจานต่อจานอยากจะทานจานเดียว
อ่า อ่า
ทานเป็นครอบครัวแล้วก็ทำมาใช่ใช่ใช่4-5
อ่าก็มีเป็นเซตให้
ปีที่เราทำมาโดยตลอดทีนี้พอย้ายร้านมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ย
อืม
เราก็มองว่าเฮ้ยพื้นที่มีเยอะ
อ่า
แล้วช่วงกลางวันเนี่ยมันเป็นช่วงท้องร่องของร้านอาหารส่วนใหญ่
ส่วนมากจะเงียบ
เงียบ
ทำยังไงให้มันคึก
ถ้าไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ใช่
เสาร์อาทิตย์คึกคัก
ใช่ใช่ใช่แล้วเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราทำไงจะดึงคนมาดีนะอะไรเงี้ยก็แวบขึ้นมาเป็นเรื่องของบุฟเฟ่
บุฟเฟ่
แต่บุฟเฟ่เนื้อกระทะตอนเที่ยงเนี่ยนะ
มันไม่ใช่อ่ะ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ก็เลยเอาไงดีก็ไปปิ๊งไอเดียว่าเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวล่ะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ล่ะถ้าเราทำแบบนี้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 
ครับ
เฮ้ยน่าสนใจครับเราก็เลยศึกษาข้อมูลดูก็เลยกลายเป็นบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวซึ่งตอบโจทย์เลย
อ่า อ่า อืม ถ้าตามจินตนาการคนทั่วไปก็มากินก๋วยเตี๋ยวแบบไม่จำกัด
ครับ ใช่
แต่จุดเด่นของทางร้านโรงเนื้อมิตรไมตรีเนี่ยมันมีอะไร
คือด้วยกับความเราเป็นด้วยมิตรภาพคุณภาพและความอร่อย
ครับ
มิตรภาพแน่นอนอยู่แล้วเรายังต้อนรับเหมือนเดิมแต่คุณภาพเนี่ยสำหรับงาน
อืม อืม
à la carte เนี่ยแน่นอนเราทำเป็นจานจานเรา
ด้วยคุณภาพประสบการณ์
พิถีพิถันแต่พอเป็นบุฟเฟ่เนี่ยมันเป็นจำนวนเยอะทำยังไงโจทย์ต้องให้เป็นคุณภาพด้วย
โอ้โห
คือบุฟเฟ่ทั่วไปเนี่ยก๋วยเตี๋ยวนะครับมันเขามีบุฟเฟ่มานานแล้วแหละแต่ส่วนใหญ่จะตักให้
ครับ อ่าฮะ ตักให้
ตักให้หรือว่าให้ตักบางอย่างแค่นั้นเองตักข้าวตักหยิบผักนู่นนี่นั่นหรือ
อ่า อ่าอ่า อืมอืม
แต่จะมีคนตักให้แต่ของเรารู้สึกว่าบุฟเฟ่มันน่าจะตักเองได้นะ
อืม เลือกได้เลย
ได้เลย
เลือกตักเอง
ตักได้เองได้เลยแล้ว
จะน้อยจะเยอะ
เราเนี่ยเป็นร้านเนื้อด้วยตักเนื้อเลย เนื้อสไลด์เนื้อตุ๋นเนื้อเครื่องในนู่นนี่นั่นที่เป็นเนื้อที่เขาสามารถจะหยิบเองได้เอ็นได้คือเขาอยากกินอะไรเขากินแต่ทีนี้เราก็คิดต่อว่าเฮ้ยแล้วถ้าพี่น้องไม่กินเนื้อล่ะ
อืม เออใช่
เราก็มีโซนแบบเป็นไก่มีลูกชิ้นมีแบบท็อปปิ้งมากมายสาหร่ายนู่นนี่นั่น
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ
แห้ง
มีได้หมดเลย
ไก่น้ำ
ได้หมดเลยปลาหมึกแห้งปลาหมึก
อ่า
แมงกะพรุน
อ๋อ
ที่มันเป็นลายบุฟเฟ่ครับ
อืม
เราก็เลยมีท็อปปิ้งเยอะมากให้ลูกค้าตักแล้วก็มีน้ำเนื้อน้ำไก่แยกจากกัน
อ๋อคือแล้วแต่ว่าเขาสะดวกจะทาน
ใช่
ชอบแบบไหนก็ได้
ใช่ใช่ทานกี่รอบก็ได้
สลับก็ได้
สลับก็ได้
คือคุณมาแค่จ่ายเท่าไหร่นะฮะ
149 บาท
149บาทคุณจะทานก๋วยเตี๋ยวแห้งจานหนึ่งเสร็จแล้วอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อจังเลย
ครับ ได้ ได้
อยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่จังเลย
ได้อยากกินเกาเหลาเอาข้าวเปล่าไป
ถ้าไหว มีข้าวเปล่าด้วยเหรอฮะ
มีข้าวเปล่าด้วยแล้วล่าสุดเนี่ยเรามีขนมจีนด้วยฮะเป็นลายบุฟเฟ่
อ๋อ ไม่ถึง ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม
ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม
คือคุณจะกินขนมจีนก็ได้
ใช่ฉันน่ะมากับเพื่อนมันไม่ค่อยชอบก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เออไม่ชอบก๋วยเตี๋ยว
ฉันอยากจะกินข้าวอยากกินขนมจีนมี
อ๋อแล้วก็เป็นยังไงฮะท็อปปิ้งของขนมจีนเป็นน้ำยา
ก็จะเป็นน้ำยาน้ำแกงเขียวหวานจะเป็นไก่บ้างเป็นเมื่อวานเนี่ยเป็นเนื้อน่องลาย
โอ้โห
เป็นหอย
อ๋อ
คือมันจะสลับไปคือบางคนไอ้แกงเนี้ยกินกับข้าวได้แกงเนี้ยกินขนมจีนได้น้ำยาน้ำพริก
ครับ อ๋อ อ่า
ผักเคียงครับ
โอ้โหทีเนี้ยเราย้อนกลับไปที่เนื้อนิดนึงฮะเมื่อสักครู่เนี้ยตอนที่ไปเปิดรายการเนี่ย
ครับ ครับผม
ผมก็ไปดูเนื้อมันไม่ใช่มีแค่เนื้ออย่างเดียวเลยฮะ
อือฮึ ครับ
มันมีทั้งขอบ
ครับ
ม้าม
ครับ
กระด้ง
ครับ
ไส้
ครับ
เอ็น
ครับ
ทุกทั้งหมดเลย
เรายกมาทั้งพวงเลย
เนื้อสไลด์
ยกมาหมดเลยใช่ยกหมดเลยคือเรารู้จักกับฟาร์มหลายๆฟาร์ม
โอ้โห อืม
คือเดิมเนี่ยถ้าเป็น à la carte เนี่ยแน่นอนเราใช้ของพี่โตคอมมูนิบีเป็นยืนพื้นเลย
อ่ะฮะ อ่าครับ
แล้วก็พอเป็นบุฟเฟ่เนี่ย cost มันต้องปรับลงมางั้นแต่ใช้เนื้อโคขุน
อ่า โอ้โห
ก็ใช้ของฟาร์มเหมือนกัน
อ๋อ
ครับ
การตอบรับเป็นยังไงพอเราบอกว่ามีบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
โอ้ เชื่อไหมฮะวันแรกที่เราเปิดเนี่ยลูกค้าเนี่ยก็คือมีแต่คนที่เรารู้จักกันเฉยๆ 3-4 คน
อ่าอ่าอา
ใจแป้วเหมือนกันคุณทำซะ
อ๋อ
แต่พอวันที่2 วันที่3คือเรา
ครับ
พูดง่ายว่าเราถึงโกตั้งแต่เดือนแรกเลย
อื ม
เราแบบตกใจเหมือนกันว่า
ถามไหมว่าทำไมเขาสนใจบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยว
คือ เขารู้สึกว่าเขาไปกินทั่วๆไปเนี่ยถ้วยหนึ่งอ่ะ60 บาท
อ่า
70 บาท
อ่าฮะ
เขากิน2ถ้วยเนี่ยก็140 บาทอยู่แล้วแต่เขาไม่สามารถจะเลือกเองได้
อ่า เออใช่ใช่
ถ้าเขาสามารถจะเลือกเองได้ในราคา149
ครับ
บาทเท่ากับกินก๋วยเตี๋ยว2ถ้วยแต่มีข้าวมีน้ำมีเครื่องดื่มครบเลย
อ่าฮะ เออ ทั้งหมดนี้
149 บาท
น้ำมีด้วยนะฮะไม่ต้องจ่ายเพิ่ม
มีด้วย ไม่ต้องผลไม้ของหวาน
ของหวาน ผลไม้
ครับ
ข้าว
ครับ
ขนมจีน
ครับ149 บาทถ้า
อ่าอ่า
พาคุณพ่อคุณแม่มาอายุ60ขึ้น
อ่าฮะ
99 บาท
โอ้ย
แล้วถ้าเด็กเล็กกว่า120 เซน 50 บาท
อ่า โอ้
บางทีเราก็หยวนหยวนกันไปเฮ้ยไม่เป็นไรเราไม่ต้องเก็บหรอกเด็กดูทรงแล้วกินแบบไม่ได้เยอะมาก
อ่าอ่าอ่า อ๋อครับ ไม่เยอะอ่า
ก็หยวนหยวนกันไปผู้ใหญ่เหลือบัตรอีกเดือนนึงอ่ะกว่าจะถึง60อ่ะไม่เป็นไร
อืม อ่ะฮะ ไม่เป็นไร
ว่ากันไปเพราะมันคือมิตรไมตรี
อันนี้ มิตร <laughs> ต้อนรับด้วยมิตรภาพ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ที่นี่ตั้งอยู่ที่ไหนนะครับย้ายมาแล้วเนี่ยเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อย
อยู่ตรงถนนมิตรไมตรีเหมือนเดิมครับ
อ่ะครับผม
เรายังรักถนนเส้นนี้เหมือนเดิม
ถนนเส้นนี้
อยู่ตรงมิตรไมตรี21ครับติดถนนใหญ่เลย
อ่าฮะ อ่า
ครับถ้ามาจากฝั่งหนองจอกมุ่งหน้ามินบุรีเนี่ยพอเลยปะ
วิ่งเส้นคูซ้าย
วิ่งคู่สายข้ามปั๊มเลยปั๊มแก๊สมาข้ามสะพานมาตีไฟเลี้ยวได้เลย
คือลงสะพานเลี้ยวซ้ายเข้าร้านได้เลย
ใช่ใช่แต่ถ้ามาจากฝั่ง มินบุรีมาหนองจอกครับก็พอเลยแยกลำหินมาครับก็เตรียมตัวได้เลยประมาณสัก600-700-800
มีนบุรี ครับ
เมตร
อ่าฮะ
ตีไฟเลี้ยวเลยก่อนถึงสะพานก็เลี้ยวเข้ามาได้เลย
อ่า เบอร์โทรศัพท์ร้านนิดนึงครับ
ได้ครับ081ครับ565 5702ครับ
อืม เป็นเบอร์ตรงของคุณฮาลีม
เบอร์ตรงครับครับครับ
ก็โทรมาได้เปิดปิดกี่โมงฮะ
ถ้าเป็นบุฟเฟ่เนี่ยตอนนี้เราปรับเวลาตั้งแต่มกราเป็นต้นมาเนี่ยนะครับเราขายทุกวันยกเว้นวันอังคารวันเดียว
อ่า ครับ วันอังคารขอหยุด
ใช่บุฟเฟ่เนี่ยขาย 10 โมงเช้าถึงบ่าย 3
10 โมงถึงบ่าย 3
ครับถ้าลูกค้ามาประมาณสักบ่าย 2:45เนี่ยเราก็จะสะกิดลูกค้าว่าเอาเป็นถ้วยไหม
อ่า
เพราะว่าของมันจะพร่องแล้วนะ
อ๋อ
เราอาจจะไม่ได้เติมของแบบเหมือนกับตอนช่วงแรกนะครับ
อ่า
เป็นถ้วย70 บาทก็
เออไม่ต้องขายเต็ม
ไม่ต้องขายเต็ม
อันนี้ยุติธรรม
ใช่ เอาแบบถ้วยไหม
10 โมงถึงบ่าย 3
ถึงบ่าย 3
ทุกวันยกเว้นวันอังคาร
ทุกวันอังคาร
โอ้มันจะมี feedback เหมือนกันนะช่วงแรกๆที่เปิดเขาบอกว่ามีเฉพาะวันธรรมดาฉันต้องโดดงานมากินหรือไง
ครับ ครับ ใช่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 ก็เลยปรับไปเป็นเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ก็ได้
ได้
นะฮะส่วนร้าน à la carte ทั่วไป
ก็เปิด11 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่ง
อ่า
ครับทุกวันเช่นเดียวกันยกเว้นวันอังคารเหมือนกัน
ครับ ครับแต่เราก็สามารถมาทานได้ทั้งสองแบบคุณจะมาทาน
ทั้งสองแบบเลยครับ
à la carte ก็ได้
คุณพ่ออยากทาน à la carte ลูกอยากทานบุฟเฟ่ได้เลยครับได้เลยได้เลย
เออรู้อยากทานบุฟเฟ่ นั่งด้วยกันได้ไม่มีปัญหาเลย
ได้เลยกันได้เลยครับได้ครับ
โอ้นะฮะคุณผู้ชมต้องมานะฮะร้านนี้แล้วก็ผมเนี่ยทานเสร็จแล้วต้องขอไปแถมด้วยไหนๆก็เป็นบุฟเฟ่แล้วนะฮะ
ครับ ครับ ได้ครับยินดีครับ
อย่าว่ากันเลยนะถ้ากินเยอะวันนี้นะครับคุณผู้ชม
ยินดีครับ
Business First หมดเวลาแล้วครับกับร้านโรงเนื้อมิตรไมตรีนะครับโดยเฉพาะเมนูบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวอยากจะให้คุณผู้ชมได้ลองนะครับที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้การต้อนรับดีๆจากเจ้าของร้านคุณฮารีมเนี่ยเช่นเคยยินดีเช่นเคยนะครับวันนี้รายการต้องขอบคุณมากๆนะครับสลามอะลัยกุมครับ
ยินดีต้อนรับครับ ครับผมครับผม ครับผมครับผม ครับผมขอบคุณครับ
หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมสัปดาห์หน้ามีอะไรที่น่าสนใจอย่าลืมติดตาม Business First วันนี้จากลากันด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับขอกินก่อนนะฮะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
แหม ผมเนี่ยชอบม้ามมาก ส่วนตัวแบบม้ามมาอร่อย
โอ้โอ้